ไหนเดี๋ยวพี่ตัดไม้ให้ ครับตัวคาบนะครับแล้วครับแล้วไปไหนครับเราคาบแกะก่อนพี่คาบตัวคาบนะเรียบร้อยแล้วเราครับแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปขุดหินก็นแหละ ไม่อันนี้เอาเป็นเล่นส่วนตัวาถ้าจะเอาเป็นกิจกรรมที่จะเปิดให้อีกเซิร์ฟหนึ่งเอาเป็นคนสักกี่คนดีอะอันนี้เล่นได้สิบคนเอาเป็นส่วนตัวเฉยๆส่วนตัวคือคนในแก๊งนั่นแหละคนในแก๊งก็มีมิ้นมิ้นมาคีโยโกะแล้วก็ m t s มทีเอสเกิลเรวกเวาน็อกเกมแซแล้วก็ เอาที่เน็ตพี่รับได้นอ้องตามสบายเนาะเอาที่เน็ตพี่รับได้นะพี่ถามหน่อยแหลกไหมก็ก็ตีแกะไม่ค่อยตายแต่ลื่นโอเคลื่นอยู่<ล>ใช่ไหมใช่ลื่นลื่นลื่นอยู่เกี่ยวกับแต<ช>่ว่าเน็ตช่วงนี้เกี่ยวกับคอมแล้วก็เกี่ยวกับเน็ตของคนเปิดด้วยโ okay, อเคเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ขุดหินก่อน วันนี้เราจะอยู่ในถ้ำกันไหมหรือว่าจะยังไงอยู่หมู่บ้านก็ได้หมู่บ้านเอ็น NPC เหรอใช่งั้นเราปลกป้อง NPC นก่อนเพราะว่า NPC มีประโยชน์เยอะมาไปแลกของได้ทำฟาร์มขนมปังได้เดี๋ยวครับเบียงให้ปบนึงไม้ไม่พอพูดดิ เดี๋ยวพี่เอาหินแป๊บหนึ่งวันนี้เราอยู่กันในแกงคัมป,ปีแปดสนีเดี๋ยวไม่แน่คลิปต่อไปคุณมิ้นมากีก,ก็อาจจะเข้ามาก็ได้ฝนตกเหรอหมไม่ได้ตกโอ้อใช่ฝนตก มาเอาเตียงเราได้เนื้อแกะมาสิบอันเดี๋ยวพี่คุณหินก่อนแป๊บหนึ่งจะมืดยังเนี่ยไม่รู้งั้นเดี๋ยวผมเดีย๋ยวเราค่อยสร้างบ้านอยู่บ้าน n p c ไปก่อนใช่ี๋ยว ให้เรารวยก่อนเดีย๋ยวเราจะทำฟาร์มลุง<ห>เรื้ยงเดีย๋ยวเราทำฟาร์มเหล็กฟาร์มอันนั้นอนะ่ะทำฟาร์มแล้ววะฟาร์ซมซอมบี้ฟาร์มอ๋อ้ยถ้าจะทำฟาร์มเหล็กอะ่ะเราต้องมี NPC เว้ยทำอะไรล้อมรอบ NPC ไว้หน่อยเดี๋ยวซอมบี้ไปตี เกิดไอออนกเลมแล้วก็ค่าแล้วก็มีระบบค่าไอออนกเลมมันก็ตายแล้วของก็ตกลงไปในดอปเปอร์ไม่ใช่ตลลงไปในอปเปิดทองเปิดแล้วเดี๋พี่สงองอครับตํานาถ้าเรารวยช่วงคลิปแรกก็อาจจะเป็นนอาชีวิตรอดธรรมดาเอ้ยบ้านนี่เอาไว้ตรงไหนเนี่ยได้มไปเลือกบ้านเลยมาเลือกบ้านมา อยู่ตามล่องลอยนะนี่บ้านนี้โล่งมากเลยอาเพียงพี่ <c oughs> ไม่นอนตรงกลางอนะ่ะเดี๋ยวตื่นมาก็ไม่ได้นั่นเอ,อ,อตื่นมาจะไปอยู่นอกบ้านนะตอมีตีกไกจมีหินไหมครับจะไปเอาที่ขุดม,อมีอยู่ โอ้ยซอมบี้เข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้องใช่หรือเออพี่ตกใจซอมบี้อย่าไปฆ่าให้สะดุกเมารัวอะไรเมื่อกี้อย่าไปฆ่าให้พี่เอบีซีเอพีซีอยู่ในบ้านเราระวังอือมทอานี่ซามดาบให้ดาบหิน่ะค้ามเตายัางครับเตายัางครับแล้วอีนูน่นตองอยู่นี่ ขวานไฟเนี่ยอนะขวานปลุกไผ่แป๊บเอ้ยซอมบี้ได้ยินเสียงเอ็มพีซีโดนตีเปิดเป็นโหมดอะไรไว้อยู่เนะี่ยเปิดโหมดอีซ e ีเหรอเออลืมตั้งก็เลยเป็นโหมดง่ายเออแต่อีนี้แหละเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ได้ย่าฆ่าหมดนะเหลือไว้พอพันบ้างอ้าวฆ่าหมูไปหมดแล้วไม่เป็นไร <c oughs> เหลือแก่ไว้ก็ได้ตรงนี้จะทำมีเนื้อให้เนี่ยตรงนี้จะทําเป็นฟาร์มลงไปเนี่ยพอคลิปนี้ก็อาจจะประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีสิบ ผมพี่ว่าพี่น่าจะเอาประมาณยี่สิบนาทีอ่ะผมผมสิบนาทีนะครับโอเคได้เนื้อมาหกอันจะมากินก็กินนะกินได้มาเล่นแบบนี้ต้องยอมรับว่าแหลกน้อยกว่าเล่นเซิร์ฟใช่เซิร์ฟนี่กระตุกโอ้กระตุกสุดยอด ขอเนื้อนะอาหารเหลือหนึ่งหลอดเอาสติ๊กเผาพราะขนาดใช้สติ๊กยังเผาได้คิดดูคิดแล้วได้มาสามวิวพี่ว่าพี่เป็นคุณหินเพิ่ม ได้เหล็กค่ะพี่แอปแป๊บหรือว่าจะนอนเซฟไปก่อนดีเซฟไปก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวจะคีบอินเวนทรี่ไว้เออเอ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวคนรู้เดี๋ยวตอนนี้อะไรขอขอตัดคิปไว้ก่อนนะคะแปบ๊บหนึ่ง <Yeah. S 1> ซัมโอเคมาต่อกันเลยโอเคค่ะมาต่อกันเลย วันนี้เราจะบู๊ออวันนี้เราจะบู๊อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวคนดูหาว่ามึงมันเลยว่ะเฮ้ยพี่มาเกิดไหนเนี่ยอ๋อยโนดีอย่าไปรับอย่าไปรับเมื่อกี้แบบไม่โหลดแต่ไม่เจอสัญ,ญลักษณ์บ้านของเราคือจะต้องมีอะไรดีสัญ,ญลักษณ์ต้องมีเป็นลูกเป็นรูปมีธงแล้ว สึกแหลกยังไงไม่รู้นี่มีที่บังฝนให้ยังนีอ้อออดออแหลกๆหลกแหลกสักครู่นะคะไม่ไม่ไม่ต้องตีสักครู่นะคะ กระดาษแลกกับเอมมอลรลบู๊กแลกกับเอมมอลรลได้สมิธเอามาทำไมโอเคค่ะมาต่อกันเลยนะคะ NPC สองตัวเนี่ย NPC สองตัวเนียนอนนอนมามามานอนนอนโอเควันนี้บูอย่างเดียวครับบอกเลยครับบูครับเฮ้ยทำไมหมูมันเกิดเองอะ ก็ม,มีสิทธิ์เกิดเองนะบูครับบูโอเคนติมเตเนคอมเมนต์ไว้ใต้นะครับว่าอยากให้ผมมีอินโทรช่องหรือเปล่าถ้าไม่อยากก็พิมพ์หนึ่งถ้าอยากให้กดสองพี่ไายเอาอาหารให้ผมหน่อยอืมพี่ไม่ได้อยู่แถวบ้านนะพี่เอามาขุดหินอบอก่าตัดไม้ เห็นไว้ต้งไง <c oughs> หนวะเออคือใช่ทางนี้นี่ไงได้ไม้มาเยอะอยู่เยอะผมขอ ทำเป็นแบบจูคูคัพเซิร์ฟเวอร์คับแบบเล่นไปเล่นมาแบบเล่นเรื่อยเป็นจูคูคัพทีมเลยใครที่ไม่เคยดูอย่าผมทิ้งช่องจูคูคัพเซิร์ฟเวอร์ไปให้นะเป็นช่องของพี่ทูฟาเซอร์กับแก๊งนะคะ จบแล้วอ่ะนั่นแหละคือปะเทิแอดกาลีนาพี่ไม้ไม่ได้ครับพี่ไม้อย่าลืมให้ละไอดีกาลีนาคนในช่องไปด้วนครับต้องให้ด้วยอ ว่ามันจะได้หรือเปล่าวางไม้ไปก่อนนะครับวางไม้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 ครับแล้วก็ตรงนี้ก็วางไม้นกันครับโอ้โห้โช,วช่วยด้วยช่วยด้วยโดนขับโอเคครับแล้วก็แล้วกักน,นก็ทุบทุก, <c oughs> กพวงไม้ มาก็แล้วกันครับขออนุญาตครับแค่เสกนะห้ามเปลี่ยนหมดเก็บหินไว้ในกล่องนะ ว่าผมจะทำเป็นอะไรแล้วอตรงนี้ก็ ทางขึ้นไป you oh. พี่ขึ้นไม่ได้ขอโทษที พี่ไปทำฟาร์มข้าวดีกว่าใครปิดเนี่ยปิดอะไรโอ้ตรงมู้นมีหิมาด้วยโอ้ยทำไมเดินไม่ขึ้นโพ้ลืมดูอาหาร มาตรงไหนก็โดนหมดตรงนั้นนะครับขนาดตรงนี้ก็ยังโดนครับไม่เวนเ้นะครับทุกทุกคนทุกแห่งครับเสียงบเบาเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วย <c oughs> เสียงแหบด้วย <c oughs> นเนี่ยเนี่ย <c oughs> เจอเจอ เี๋ยวมันก็ตายไปเดินไปันไปเดินไปไปไไป้าไปเข้าไปเนี่ยแล้วมันก็จะตกลงไปในหลุมของเราใช่ไหมแล้วจากนั้นเราก็ดันมันไปดันไป่าก็มาบอกแล้วตีเยอะ เดียวใจยโอเค okay, เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะครับจะขอไปเปิดพัดลมแป๊บ โอเคครับกลับมากันต่อโอเคนะครับแป๊บนึงน,นะแป๊บนึงเดี๋ยวมาใกล้จะมืดแล้วเราเข้าไปเซฟกันก่อนดีกว่าคืนนี้ขอบูลนสักหน่อย ใครที่ชอบดูการ์ตูนเรื่องทงกี้วิงกี้มันผมนะก็ผมไม่ได้เป็นคนชอบทิงกี้วิงกี้มากเท่าไหร่นะผมเป็นคนชอบดูการ์ตูนเรื่องอ่มการไฟเป็นกาโอเคน้องเข้มผมมาบ้างนึงครับ,มมรบโอเคมาครับมา<อ><อ>ต่อ,อันต่อเลยมาต่อเลยเดี๋ยวอาจารย์โอเคมากันต่อเลยนะคะโอ้ยทำไมมืดอก่ นอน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 แหลกหน่อยหน่อยว้อยออกจากเสือพ่อใหม่ก mm ันยออกจากเสือพ่อออ้ยโอยเอยอ้าวทำไมลงมาอยู่ใต้ดินเนี่ยอ้าวอะไรเนี่ยตกแจมหรุยบาก่ะดีเดี๋ยวพี่ไปหาเหล็กก่อนนะ เดี๋ยวผมวันนี้พี่มาเขาจะไปหาเหล็กครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ต้องขอ,อ,ขอคลิปนี้วันนี้ก็ต้องขอลาก่นเก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับมาแล้วหรอใช่ครับยัยนพี่ก็หยุดอัดใช่ไหมคะใช่ครับเขาต้องลาล่วก่อนครับใช่ครับวันนี้ก็ต้องขอลาม่ก่อนอย่าลืมก, like, กดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคบวันนี้ก็ขอลาไปก่กันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย